บางกอกโซล่าร์พาวเวอร์
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ ลูกค้ารับพริกไทยด้วยไหมคะ
ได้ครับ
ขออนุญาตค่ะ
โอ้โห กินแล้วนะ อืม โคตรอร่อยอะ
อืมอร่อยมากเลยอะ นะ
พอเลย กูกินข้าวที่มึงทำมาให้จนกูจะเป็นกระต่ายอยู่แล้วเนี่ย
กินเข้าไปนะของมีประโยชน์ อืม
เฮ้ย แล้วมึงอะกินยังของมีประโยชน์อะ
กูกินไปแล้ว
ตอนไหน
กินไปแล้วนะ เออ
<laughs> มีประโยชน์ไม่ใช่เหรอกินเข้าไปเยอะๆเลย
เล่นอะไรของมึงเนี่ยไอ้นัท
แล้วที่มึงบอกว่า มีเรื่องจะคุยกับกูอะ เรื่องอะไรวะ
เออ ให้มึงทาย
เรื่องงงเหรอ
อืม กูกูกูอยากคุยกับมึงเรื่องวงอ่ะ คือ กูเห็นว่า ช่วงนี้เราใกล้แข่งแล้วอ่ะ ก็เลยอยากซ้อมให้มากขึ้นหน่อย
แค่เนี้ยนะ
อืม
แล้วไม่พูดให้จบแต่ห้องซ้อมวะ
ก็ กูอยากคุยกับมึงแค่สองคนน่ะ ไม่ได้เหรอ
ได้ ได้ดิ งั้น เดี๋ยวกูบอกหลินกับบิวให้หาวันซ้อมเพิ่มแล้วกัน
เอ้ยนัท กู ถามอะไรหน่อยดิ
ว่าไง
ที่มึงไปหาหมอมา หมอเขาบอกว่ามึงปกติทุกอย่างจริงป่ะ
อืม ปกติทุกอย่างนะ มึง ถามทำไมบ่อยๆวะ
เปล่า ปกติดีแล้ว
เป็นห่วงกูเหรอ
อืม กูเป็นห่วงมึง ก็ถ้ามึงป่วยขึ้นมา ใครจะเป็นมือกีตาร์ให้กู นี่กินเข้าไป
เฮ้ยพอแล้วมึง กูกินจะคุยกับต้นไม้เหรอเนี่ย มึงไม่กินบ้างวะ ตักให้หน่อยกับกู ให้กูกินแต่ผักเพราะมึงไม่อยากกินใช่ไหมล่ะ มึงไม่อยากกินก็เลยป้อนให้กูอย่างเดียวเลยเอาวันนี้
ไม่
ฝากวันนี้ บุญปูน
มึงรีบกลับปะอยากกินหมูท้าว่ะ
ได้ครับแต่ผมไม่เคยกินนะพี่
เออเดี๋ยวกูพาไป
นี่มึงไม่เคยแดกหมูกระทะจริงดิ
ไม่เคยครับ
เอาจานมา เดี๋ยวกูทำให้ โตป่านนี้แล้วหมูกระทะก็ยังไม่เคยกิน ชีวิตมึงใช้คุ้มไหมเนี่ยฮะ อ่ะ คีบหมูขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำจิ้มอย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มลงไป แล้วเอาเข้าปากซะ อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
แน่นอน ฝีมือกูอร่อยอยู่แล้ว กินเยอะๆเลยมึงอะ มองอะไรวะ สาวโต๊ะนั้นน่ารักเหรอ
ไม่ใช่ครับผมมองหมวก
ทำไมวะ
คืองี้พี่ เมื่อก่อนผมขี้อายมาก ไม่กล้าสบตาใครเลย ก็เลยต้องใส่หมวกตลอด ตอนนั้นก็เลยมีหมวกรุ่นนี้เต็มไปหมดเลยครับ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ขาดแค่ใบนั้นแหละครับ
กูหมายถึงตอนนี้เลิกขี้อายยัง
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ พี่เป็นไรเหรอครับ
มึงลองสบตากูดิแดกหมูได้แล้วไหม้หมดแล้วเนี่ยหมวกลายนั่นน่ะที่บ้านกูมีใบนึง
จริงเหรอครับ แต่ตอนวางขายมันหมดเร็วมากเลยนะพี่
กูไปเจอมือสองแถวตลาดคลองถมอ่ะเห็นลายมันแปลกดีก็เลยซื้อมามึงอยากได้ปะล่ะสภาพมันดีอยู่เลย
พี่จะให้ผมจริงๆเหรอ
อืมอยู่กูมันก็เป็นแค่หมวกอยู่กับมึงอาจจะเป็นของสำคัญขึ้นมาก็ได้ยิ้มอะไรยิ้มอะไรกินเลยช่วยกูพลิกหมูด้วย
ฟ้ายังมีวันเปลี่ยนไป เก็บความช้ำไว้ทำไม ทางอีกไกลคอยเธอ
ชอบเพลงเดียวกันเลยอะชอบวงอลังการเหมือนกันเนาะ
โห เราร้องได้ทุกเพลงเลยนะ
จริงป่ะเราร้องได้แค่ท่อนฮุกเองอะ
เออ เมื่อคืนได้ดูพี่เจี๊ยบในรายการตีสิบปะ
ไม่ได้ดูอะทำไมหรอ
พี่เจี๊ยบเขาหลุดพูดชื่อเพลงในอัลบั้มใหม่ด้วย
จริงป่ะเพลงอะไรอะ
หยุดเสียที
หยุดเสียที
บิวไปกันเถอะ
ไปดิ
กูว่าเรากลับเข้าไปรอในร้านก่อนดีกว่าปะเฮ้ย ไอ้นัทไอ้นัทมึงจะวิ่งทำไมเนี่ยมึงก็เป็นลมหรอกไอ้นัท
มึงเห็นกูขี้โลกขนาดนั้นเลยเหรอ
กูจริงจังนะเว้ยนัท
เออ กูรู้แล้ว ถ้ากูรู้สึกจะไม่สบาย จะวูบ จะเป็นลม เดี๋ยวกูจะบอกมึงคนแรกเลย เลิกเป็นห่วงกูได้แล้ว
รอกูด้วยนะ
หรืออนาคต จะเปลี่ยนได้จริงๆ ให้นัทได้ใช้เวลากับหลินมากกว่านี้
วินว่า ถ้านัทไม่ตายอะ เรากับนัทจะได้แต่งงานกันปะ
เดี๋ยวนี้พกปิ่นโตมากินด้วยเหรอเนี่ย
วินทำมาให้อ่ะ
กูเห็นนะเว้ย
เห็นอะไร
สายตามันไง
บนกระเป๋าเสื้อมึงมีตั๋วทั้งสองใบ เลขใบหนึ่งของใครวะ
รองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ is us.